หมดตรง
และขอเชิญเยี่ยมชมนิทรรศการของขวัญปีใหม่ในลำดับถัดไปค่ะ
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้สัญญาณนับถอยหลังนะครับ 2 1 ขอเรียนเชิญครับ ขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรี
ต่อพี่น้องประชาชนนะครับโดยดูได้จากสถิติคดีการรับแจ้งความออนไลน์นะครับกว่า 560,000 บัญชีครับมูลค่าความเสียหายรวมประมาณ 77,000 ล้านบาทครับ ตำรวจไซเบอร์นะครับทำการคิดค้นแอปพลิเคชันที่จะช่วยคนร้ายเคยใช้หลอกลวงพี่น้องประชาชนหรือมีพี่น้องประชาชนโทรศัพท์มาร้องเรียน
อันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างที่เวลาโทรเข้ามาก็ถ้าเกิดว่าเป็นสีแดงนะคะจะเป็นหมายเลขที่มีประวัติการดำเนินคดีค่ะใช่ค่ะถ้าเป็นสีเหลือง
ถ้าได้รับลิงก์นั้นหรืออะไรนั้นจะขึ้นมาอย่างนี้
อันนี้เป็นเบอร์โทรค่ะแล้วก็กดสแกน URL ค่ะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้ก็คือว่าเป็นเพจจริงใช้งานได้ปลอดภัยค่ะ
แล้วมันเร็วไหมคะเร็ว
เร็วค่ะ
เร็วได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้อีกฟีเจอร์หนึ่งนะคะจะเป็นเลขบัญชีค่ะ
เลขบัญชี
เราใช่เราเอาเลขบัญชีนะคะมากรอกด้านบนค่ะแล้วก็กดสแกนถ้าเกิดว่าเป็นสีแดงแบบ
ค่ะ แล้วอย่างสมมติว่าเบอร์ที่โทรเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าสมมติอย่างเงี้ยเอาเบอร์ไปเช็คได้ด้วยป่ะหรือไม่ได้อันนี้ไงเช็คเบอร์โทรหรือบัญชีได้โอเค
ใช่ค่ะอัน
เบอร์โทรก็เช็คได้
ใช่ค่ะในแอปจะเช็คได้หลายอย่างเลยค่ะ
โอ้อันนี้ แล้วโปรโมทยังไงบ้างคะเนี่ยอันนี้เป็นมีประโยชน์มากได้โปรโมทแอปบ้างไหม
มีโปรโมทผ่านทางเพจ Facebook ค่ะก็คือเป็น
อืมโอเค
เว็บของตำรวจไซเบอร์เลยค่ะ
ได้เดี๋ยวช่วยโปรโมทอันนี้ด้วยอันนี้ work เลยนะ
ครับ
พิมพ์ลงไปคือจบเลยนะคะเออดีมากเลยอ่ะ
ครับ ใช้กว่า 200,000 รายแล้วครับเราก็หวังว่าถ้าพี่น้องประชาชนได้ดาวน์โหลดมาเยอะๆนะครับโดยสามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Play Store นะครับก็จะสามารถช่วยลดภัยอาชญากรรมออนไลน์ได้ตามนโยบายท่านนายกรัฐมนตรีครับ
อันนี้แอปฟรี
ครับ
ค่ะ ดีมากเลยอย่างน้อยก็สกรีนได้จุดหนึ่งแล้วเนาะ
เที่ยวขอนำเสนอในส่วนของของขวัญปีใหม่ที่มอบให้กับพี่น้องประชาชนในส่วนของนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของการสร้างรายได้สร้างความสุขสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนอันดับแรกครับขอนำเสนอในส่วนของ 01115 นะครับที่ทำงาน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศครับแต่เดิมเรามีอยู่ 5 ภาษาครับทำงานเชื่อมกับศูนย์191 ทุกพื้นที่ มีผู้เสียหายนักท่องเที่ยวโทรมาที่ 191 ก็จะเชื่อมมาที่ 1155 ได้ครับผมครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นแอปพลิเคชัน Thailand Tourist Police ครับซึ่งเป็นความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวในการที่จะติดต่อโทรศัพท์ ติดต่อตำรวจท่องเที่ยวนะครับก็จะสามารถติดต่อตำรวจเที่ยว ใช่ครับ
Link and taxi.
Okay, thank you. What is this?
This is Thailand Tourist Police application. You can download this application. If you have any problem or any help, you can use this application. We know your location and
ใช่ครับ ทีนี้จะเป็นในส่วนของหลังบ้านของกองบัญชาการครับ ครับกดที่ แล้วก็กดเปิดครับ ครับทีนี้ โดยสามารถก็จะทำการนะครับ แจ้งไปที่ศูนย์ ครับ ทั้งสองอันครับคือแผนที่ที่อันดับแรกคือในส่วนของพิกัดที่ท่านนายกนะครับที่แจ้งปฏิบัติงานในส่วนของ คนครับ body camera.
กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีครับ ขออนุญาตนำเสนอโครงการห้องพักราคาพิเศษขวัญแก่พี่น้องประชาชนครับ โครงการนี้นะครับเป็นความตั้งใจของนะครับโดยเฉพาะพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับโดยเฉพาะเมืองพัทยาก็เป็นที่ได้รับความนิยมมากๆแห่งหนึ่งจะสังเกตว่าในช่วงเทศกาลทุกปีนะครับจะมีพื้นที่ตั้งจะอยู่ริมทะเลบางละมุงเลยนะครับเป็นพื้นที่ที่ติดกับเมืองพัทยานะครับก็ มีพี่น้องประชาชนสนใจครับเข้ามาเรื่อยๆยังไม่เต็มครับก็ติดต่อเข้ามาเรื่อยๆครับซึ่งเราก็ วิลล่าตกประมาณถ้ามีอยู่3 type ครับหลักๆเป็นข้าราชการหลวงกับครอบครัว สำหรับประชาชนที่สนใจเนี่ยก็สามารถมาติดต่อได้เรามีบริการเช่นกันครับ ใช่ครับ
ให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับตำรวจทางหลวงเราจะมีหน่วยบริการอยู่ 205 หน่วยบริการ กระจายอยู่บนเส้นทางหลักทั่วประเทศเพื่อลดแล้วก็ป้องกันอุบัติเหตุจากการ อาการเหนื่อยล้าหรือว่าอ่อนเพลียนะครับ ซึ่งตำรวจทางหลวงจะมี สิ่งอำนวยความสะดวกในหน่วยบริการนี้นะครับ ในจุดที่มีอากาศเย็นสบายครับ มีเต็นท์ด้วยครับ
ขออนุญาตครับหนึ่งสองสามครับ
แม่เหยียบหน่อยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
แล้วพบกันใหม่ Happy New Year นะคะ
ขอบคุณมากครับ